สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแจ้งข่าวสารสาระน่ารู้ที่นำข่าวสารดีๆ สาระอัปเดตทันเหตุการณ์บ้านเมือง เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมีข่าวสารสาระน่ารู้อะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ ย้ำ ผู้ประกันตน มีสิทธิทำฟันฟรี เก้าร้อย บาทต่อปี แนะใช้สิทธิก่อนสิ้นปี นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมให้สิทธิของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า สามารถทำทันตกรรมหรือทำฟันสิทธิประกันสังคม โดยผู้ประกันตนต้องส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมครบ สาม เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน แม้ผู้ประกันตนส่งเงินเข้าสมทบทุนประกันสังคมครบ สาม เดือนแล้วจากนั้นทำการลาออกยังสามารถเข้ารับบริการทำฟันได้ ยังคุ้มครองต่ออีก หก เดือนนับจากวันที่ลาออก ผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิประกันสังคม โดยการถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และผ่าตัดฟันคุด ไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนใช้สิทธิได้สูงสุด เก้าร้อย บาทต่อปีต่อคน โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปี ซึ่งสามารถเบิกได้จนกว่าจะครบ เก้าร้อย บาทต่อปี นอกจากนี้ การทำฟันประกันสังคมยังครอบคลุมการทำฟันปลอมชนิดได้บางส่วนหรือชนิดถอดได้ทั้งปาก ซึ่งทั้งหมดเป็นสิทธิประกันสังคมของผู้ประกันตนพึงจะได้รับ พร้อมขอย้ำว่าสิทธิทำฟันฟรี เก้าร้อย บาทต่อคนเป็นสิทธิเฉพาะปี หากไม่ได้ใช้วงเงินดังกล่าวจะไม่ทบยอดในปีถัดไป ดังนั้นหากไม่ใช้สิทธิในปีนี้ถือว่าเสียโอกาสในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากในปีนั้นไป ดังนั้นอย่าลืมไปใช้สิทธิของตนเองเพื่อสุขภาพฟันที่ดีฟันสะอาด สามารถใช้บริการได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลเอกชน และคลินิกทันตกรรมทั่วไปได้ที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งมักจะมีป้ายประชาสัมพันธ์หรือมีสติกเกอร์แจ้งติดเอาไว้หน้าคลินิกว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทันตกรรมทำฟัน ไม่ต้องสำรองจ่าย ขณะที่ภาพรวมผู้ประกันตนใช้สิทธิทำฟัน ล่าสุดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วกว่า สองแสนสามหมื่นสองพัน ครั้ง สำนักงานประกันสังคมจ่ายประโยชน์ทดแทนไปแล้ว สองร้อยเจ็ด ล้านบาท ส่วนกรณีผู้ประกันตนสำรองค่าใช้จ่ายไปก่อน สามารถนำเอกสารไปเบิกเงินกับสำนักงานประกันสังคมได้ โดยสามารถยื่นรับเงินทำฟันออนไลน์ได้แล้ว โดยยื่นเรื่องผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม พร้อมแนบไฟล์ใบเสร็จรับเงิน ใบรับรองแพทย์ และสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ หน้าแรกที่มีชื่อและเลขบัญชีของผู้ประกันตน จากนั้นส่งใบเสร็จรับเงินและใบรับรองแพทย์ฉบับจริงไปที่สำนักงานประกันสังคม ที่ผู้ประกันตนเลือกยื่นเรื่องขอรับสิทธิประโยชน์ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วน หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก กด หนึ่ง ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ